พี่บุญน้ำจากพี่บุญเกิดนะคะมะนาวหวานอยู่ไหนอยู่ไหนยกมือใส่เสื้อสีอะไรนะคะ วันนี้ใส่ลายดอกนะคะ สีดีมเดียวกับพี่วีนะ ใครเป็นทีมพี่วีใส่ลายดอกนะคะ วันนี้ ขอบคุณน้ำจากคุณพรพิมลนะคะ ลุงคิมกาแฟโบราณค่ะจากน้องแอนนี่นะคะป้าเต่าค่ะจากไอ้บุญเกิดนะคะ แม่ใหญ่จ้าจ๋าสวัสดีครับ จากน้องคิมนะคะ น้องอินจากพี่บุญเกิดนะคะ พี่บุญเกิดสวัสดีค่ะจากน้องแอนนี่นะคะ น้องแอนเป็นไงบ้างผ่านแล้ว ผ่านแล้วน้องแอนก็ฟังอยู่นะ วันนั้นเข้าไปนะมีคนมาให้นางตั้งเท่าไหร่นะ มีคนมีสายเปย์ด้วยนะน้องแอนนะแม่จ๋าน้องแอนมีสายเปย์ด้วยนะ50 เหรียญหรือไงนี่เนาะ <laughs> วันนั้น นางตกใจนะ แอนนี่ตกใจนะวันนั้นมีสายเปย์มาให้นะ เราก็อยากมีสายเปย์บ้างเนาะ เปย์เราขาดไปแล้วนะโทน สายเปย์ สายเปย์เรามันสายเส้นเล็กเนาะมันเลยขาดนะคะ เล็กนะสวัสดีแอนนี่นะคะ สวัสดีป้าเต่าค่ะจากคุณพรพิมลนะคะตื่นสายค่ะเพิ่งใส่บาตร เพิ่งใส่บาตรบ้านงานเนาะมีงานอีกแล้วเนาะ ช่วงหน้าแรงแล้วงานไม่หวาดไม่ไหวนะคะทุกคน หน้าแรงช่วงหน้าเทศกาลช่วงปีใหม่อย่างนี้เนาะใส่ซองแทบไม่หวาดไม่ไหวต้องหาเงินหนักๆไปใส่ซองนะคะ จ้าจ๋าก็สวัสดีแสงดาวเลิฟ35จากแอนนี่ขอบคุณนะคะผู้ปูก็ขำมาพี่วีสายแล้วนะคะพี่วีเข้างานทันบอล วันอาทิตย์นะคะ ก็นิดหนึ่งนะคะเอาให้ครบชั่วโมง วันอาทิตย์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเคร่งเครียดเท่าไหร่ ตามสบายตามสบายตามใจพี่วีนะคะวันอาทิตย์ ขอบคุณหัวใจพลังบวกจากคุณพรพิมลนะคะพี่อูรักรักรักจากน้องแอนนี่นะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงนะคะพี่วีทำงานอยู่ที่บ้านนะคะจะ ทำงานอยู่ที่บ้านก็เลยไม่ต้องออกนะคะ สายหน่อยก็ไม่เป็นไรนะก็จริงๆวันนี้ก็จะเลิก5 โมงเนาะ ถ้าพี่วีเข้างาน <laughs> ถ้าพี่วีเข้างานช่วงนี้ใช่ไหม เข้างาน8:15พี่ก็จะเลิกได้เลิก5:15นะ เพื่อจะชดเชยตรงนั้น <laughs> สวัสดีปูปูจากจ้าจานะคะพี่ไปบูลสวัสดีค่ะจากแสงดาวแอนนี่สวัสดีค่ะจากปูปูนะคะสวัสดีทุกบ้านนะคะจากป้าเต่าสู้ๆจาก น้องนินนะคะชีวิตบ้านสวัสดีค่ะจากน้องแอนนี่นะคะคุณย่าก็ส่งอีโมจิมาให้ขอบคุณนะคะ แม่ใหญ่คุณย่าสวัสดีจากน้องคิมนะคะแสงดาวก็สวัสดีนะคะคุณบุญเกิดนะคะ น้องวีดีจ้าโอ้พี่อสมสวัสดีค่ะโอ้แม่อสม เต้นแล้วก็ร้องเพลงเพราะเนาะ แม่อสมเคยเป็นหมอลำเก่าไหมคะขออนุญาตถามเนาะ ใส่เต็มเลยนะคะใส่เต็มเลยนะทั้งเต้นทั้ง เต้นทั้งเต้นทั้งร้องนะคะร้องดีด้วยนะ อย่า เดี๋ยว อย่าไลฟ์สดเพิ่นเด้อจนลืมเข้างานลืมกินข้าวนะจ๊ะพี่วีค่ะ อย่าไลฟ์สดลืมจนลืมกินข้าวใช่ไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณแต่เช้าจะไม่ค่อยกินเนาะ จะไปกิน2 มื้อนะกินข้าว2 มื้อประหยัดข้าวไปอีก30 บาทช่วงเช้า <laughs> ช่วงเช้านะคะจริงๆนะไม่ใช่หรอกไม่หิวนะคะเช้าๆไม่ค่อยหิวเนาะ กินข้าวสองมื้อนะคะ เชื่อไหมวันหนึ่งเอาจริงๆนะเราจะพูดให้ฟังนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าประหยัดมากหรืออะไรเนาะไม่ใช่ว่าประหยัดนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรากินข้าวไม่ค่อยเยอะนะ กินข้าวไม่ค่อยเยอะเนาะพวกอาหารการกินเราก็ซื้อแค่แบบธรรมดานะคะไม่มีพิเศษอะไรเนาะ แบบมีอะไรก็ซื้อกินพี่ก็ชอบอาหารอีสานเนาะแบบมันไม่มีไขมันไม่มีมันไม่มีทอดอะไรประมาณนี้เนาะก็จะซื้อมากินนะคะอาหารอีสานก็จะถูกเนาะ วันหนึ่งการใช้เงินของพี่นะถ้าพี่ไม่ได้ออกข้างนอกนะ กับผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ถึงร้อยนะพี่ใช้เงินไม่ถึงร้อยนะประหยัดมากนะคะทุกคน ถ้าใครลองนะบางคนอยู่บ้านนอกยังใช้เงินเยอะกว่าวีนะเอาจริงๆนะ วีจะเป็นคนใช้เงินน้อยนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะมีเยอะนะก็ไม่มีนะ <laughs> ก็ไม่ได้มีเยอะนะแต่ว่าจริงๆวันวันหนึ่งเนี่ยบางทีก็50 บาทอย่างนี้นะทุกคนนะ ไม่ได้ใช้เยอะมากนะ ไม่ใช่ว่าตัวเองประหยัดมากนะแต่ว่าเป็น เอาเป็นแบบว่า บางวันเรากินแบบบางวันเราทำกินมันก็ไม่เปลืองเท่าไหร่นะแต่เวลาทำกินนะ เวลาซื้ออย่างนี้ก็โอเคนะวีคือวันหนึ่งนะวีก็ไม่ถึงร้อยนะคะวันหนึ่ง กินข้าวไม่ถึงร้อยนะ <laughs> ประหยัดไหมทุกคนเอาเป็นต้นอย่างได้นะคะทุกคน บางวันก็50 บาทประมาณนี้ <laughs>